ทิดไพรวัลย์สวนแล้วหลังโดนว่าเป็นเต่าหน้าแก่หัวล้าน ทิดไพรวัลย์ชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กระบุข้อความว่าผมจะพูดให้ชัดอีกครั้งว่าผมด่าเฉพาะคนที่ด่าผมก่อนเท่านั้นและผมไม่มีปัญหากับใครทั้งนั้นที่ไม่ด่าผมหรือบูลลี่ผมก่อนผมให้เกียรติเฉพาะคนที่มีเกียรติอันสมควรแก่การได้รับผมเคารพเฉพาะคนซึ่งเรียนรู้การเคารพผู้อื่นก่อนผมไม่ใช่คนที่จะทนกับใครหรืออะไรก็ตามที่พยายามทำเหมือนว่าผมเป็นสิ่งของที่ไม่มีความรู้สึกซึ่งใครจะมารังแกยังไงก็ได้ขว้างอิฐมาก็เตรียมรับอิฐก้อนที่ขว้างมาคืนไปด้วยคุณว่าผมเป็นเต่าหน้าแก่หัวล้านหรืออะไรก็ว่าได้เลยแต่ถ้าผมกดเข้าเฟซไปดูแล้วเห็นหน้าปลอมๆของคุณหน้าพลาสติกของคุณแล้วผมด่ากลับบ้างอย่ามางอแงไม่ได้นะครับผมไม่มีปัญหากับใครก็ตามที่ศัลยกรรมแต่ผมมีปัญหากับคนที่ศัลยกรรมแล้วเอาความดูดีที่ได้มาเพื่อบูลลี่คนอื่นแค่นี้เองครับประเด็นของผมทุกวันนี้ผมไม่เคยระรานใครก่อนจะสนุกบ้างเฮฮาบ้างก็อยู่ในพื้นที่ของผมเพจของผมผมไม่เข้าใจว่าทำไมความเฮฮาหรือความสุขของผมจึงกลายเป็นสิ่งที่ทำลายความสุขในชีวิตคนอื่นจนถึงขนาดว่าต้องเข้ามาทุกข์ร้อนนอนดิ้นด่าทอและเสียดสีอันนี้ผมไม่เข้าใจปลอแล้วผมทำทานนะครับตัดคลิปในไลฟ์สดบางช่วงบางตอนไปให้คนเข้าใจผิดได้ยอดวิวยอดโฆษณาถ้าจะทำมาหากินด้วยพฤติกรรมและความคิดซ้ำๆแบบนี้ก็ไม่ว่าครับผมถือว่าผมทำทานขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ